ไม่อย่างนะ
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งอ่ะ
ต้องให้กินเดี๋ยวนี้อยู่บ่ล่ะ
ต้มเลยต้มเลยต้มเลย เขากล้องมาไหมเขากล้องมาไหมกินข้าวพร้อมกันน่ะ กำลังเห็นว่าจะคน
ไม่ได้บอกว่าใครได้
ประมาณ60คนเห็นมาแล้วว่า
เอาเงินอะไร
ส่งกำลังใจสู้บ่ต้องคิดยากอยู่นำกันได้เอาหมอลำไว้เหมือน เฮ็ดสู้กันกินซื่อๆ
ไม่
ล่ะ
ที่หนึ่ง
ได้40กล่องแล้วล่ะ
ยังไม่ได้ตรวจเลย
เอาประชาชน อ๋อ
เอ้ยรอบดึกน้ำได้รอบดึกนั่นนะเขากล้อง ได้งานแล้ว
ในกระเป๋าของแม่
วันนี้หลุมมีหลายหลุมหลายหลุมนั่นแล้วว่ะ
ไม่รู้หรอกเนาะ เอา กินข้าวมันไก่
ถึงแล้ว
ใส่ เอาเมื่อกี้มันคือหาประเภทอ่ะ ใส่
ได้กินเบียร์ แล้วห้ามตีกัน
มาทำไม
ได้ร้องเพลง ยายแหลมอีตอนสาวสาว ผิวขาวละหีนูนดกดำ <laughs> จ้างกันตัดของกูมาได้แล้วว่ะเข้าใจไหม กลุ่มของกูนี่กลุ่มโคราชเนี่ยจะมั่วของกูเนี่ยไปรับแล้วมา แม่นมันเลย กลุ่มสามัญชนคนเดินดินนะผู้นิยมพระเครื่องกลุ่มผู้นิยมพระเครื่องสามัญชนคนเดินดินนะ จุดฟุลสต็อปจุดจุดจุด แม่นมัน กดเบอร์เข้าไปถึงแล้วนะจะฟ้าวเบิ้ง คอยคานเบิ้งนะตั้งเจียแล้วว่า ผู้สาวหลายอย่างเนี่ย ตาได้เสียเงินผู้ละ10 สตางค์ครั้งเจียแล้วว่า หาเงินซอยคนพิการซอยคนทุกข์คนยาก ได้แล้วยาวแล้ว เอาล็อกไหนลูกพี่
เอาไป
ล็อกแรก โอ้10 ล้อ10 ล้อหนึ่งเราพูดพอดีว่ะ กระบะ
เฮ้ยเฮ้ยก็ทำไมกินอย่างนั้นวะ
กระบะนี่นะ
เอาไปเทใส่แก้ว
รถไถมาแล้ววะ
อย่าไปอมอย่างนั้นแล้วคนอื่น
ตัดเครื่องว่อมเครื่องไว้เลยรถไถ หม้อน้ำจะได้ทำงาน เครื่องร้อนมันค่อยคักเครื่องเย็นบ่มีแห้งเลยรถ เห็นไหม กระทุ่งฟ้าได้ก็ปัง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 อย่างนี้นะลองย่านแม่มันแบบเห็นไหมรถเฮาจะย่างพ่อใหญ่พังมาพ่อใหญ่ซื้อไปก็ ไม่จะสู้แหละเลือกตั้งแล้วเข้าไป เข้าใจไหมสมกูไม่ได้เลือกเด้สมกูเลือกอยู่อุดรสกลไปเด้ โคราชล่ะแต่ว่ามีหม้องนี้หม้องเดียวโคราช หม้องเดียวเลย มันบ่ได้เซอร์เวย์ยังบ่ได้แทงภาพดาวเทียม กูอยู่ในเกมแล้วว่า ตอนเขาเจ้าปล่อยมา ว่าเวอร์คิง นี่ไป ปูนมาแล้ววะโคบอนว่าอยู่ไกลบ่ไกลมัน60 กิโลนะนั่นน่ะ เรา100 ลูก100 ลูกที่เหลือกันของเฮาอะสู้อย่าปากแบกกลับบ้านไปแบกกลับบ้านมันเตรียมมอไซค์มา สู้จะคิดหยังหลาย เห็นไหมบอกแล้ว แนวนี่ เฮ็ดกับเสี่ยแล้วเสี่ยสุวัฒน์ ลิปตพัลลภแล้ว